พะแนง แกงไทยติดอันดับที่หนึ่ง แกงที่ดีที่สุดในโลก จากการสำรวจ สี่สิบสาม อาหาร ประเภทแกงที่ดีที่สุดในโลกจาก Tasteatlas สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fung Comment เรามีความคิดเห็นของหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้ท่านได้รับฟังกัน และก่อนรับฟังช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แอดมินขอขอบคุณทุกท่านจากใจ Tasteatlas เว็บไซต์รวบรวมอาหารท้องถิ่นชื่อดัง ยกให้พะแนงเป็นแกงที่ดีที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยรสชาติที่เข้มข้น ทั้งเผ็ดเค็มหวาน ประกอบด้วยเนื้อสัตว์กับพริกแกงพร้อมกะทิและวัตถุดิบอื่นๆ เรียกว่าเข้ากันอย่างสุดลงตัว ตอกย้ำความยอดเยี่ยมของอาหารไทยให้ชาวโลกได้รับรู้ โดยคำว่าพะแนงได้มีปรากฏครั้งแรกในหนังสือตำรากับข้าวของหม่อมส้มจีน ภรรยาของพระยาราชานุปพันธ์ โดยมีการพิมพ์เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม พะแนงถือเป็นอาหารไทยที่อยู่ในประเภทแกงข้น การทำพะแนงสามารถปรุงด้วยการใส่เนื้อสัตว์แบบไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ หรือเนื้อสัตว์ทะเลอย่างกุ้ง แต่ในปัจจุบันนิยมทำพะแนงหมูมากที่สุดนั่นเอง เรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติทั่วโลก ว่าคิดเห็นอย่างไรบ้างกับพะแนง เมนูแกงที่ดีที่สุดในโลกในปัจจุบัน โดยความคิดเห็นแรกกล่าวว่า พะแนงเป็นแกงไทยที่ฉันโปรดปรานมาก เป็นอาหารที่มีรสชาติยอดเยี่ยม ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันเพิ่งกินอาหารนี้มาจากร้าน มันอร่อยมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันทำพะแนงกินเองที่บ้าน มันอร่อยเหมือนกินที่ร้านอาหารไทย เมื่อก่อนฉันจ่าย สิบสาม เหรียญทุกครั้งที่ไปร้านอาหาร สิบสาม เหรียญก็คือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นแกงถุงที่ไทยก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทครับ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พะแนงเป็นอาหารที่อร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ มีส่วนผสมที่กลมกล่อม ดีที่สุดที่ฉันเคยกินมา ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้ว พะแนงเป็นหนึ่งในอาหารโปรดของฉันอย่างแท้จริง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันชอบพะแนงไก่กับมะเขือพวง ฉันเพิ่งได้กินเมื่อคืน พะแนงเป็นหนึ่งในอาหารที่ดีที่สุดที่ฉันได้กินในปีนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เมนูนี้เป็นหนึ่งในอาหารไทยที่ดีที่สุดที่ฉันเคยทานมา ฉันพบเมนูนี้ในร้านอาหารไทยที่ฟลอริดา ถ้าคุณยังไม่เคยลอง คุณกำลังพลาด ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า อาหารไทยโดดเด่นเสมอ ฉันชอบอาหารไทยทุกเมนูเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นี่คืออาหารที่ฉันเจอในต่างจังหวัดของไทย มันเป็นอาหารที่ฉันชื่นชอบ และแฟนสาวของฉันก็ชอบมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันได้ลองกินแล้วและรักเมนูนี้มาก มันเป็นอาหารที่อร่อย และหน้าตาอาหารก็ดูดีมาก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันทำพะแนงเป็นอาหารกลางวันของบ้านเรา และมันอร่อย คุ้มค่ากับความพยายาม ซึ่งต้องคั้นน้ำกะทิและตำเครื่องแกงอย่างอดทน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เป็นอาหารที่ดูดีมาก และฉันมั่นใจว่ารสชาติก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน ฉันถึงกับเลียหน้าจอเลยนะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันชอบพะแนง มันเป็นหนึ่งในแกงไทยที่ฉันหลงไหลตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้กิน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ความรู้สึกต่ออาหารไทยเปลี่ยนไปหลังจากที่ฉันไปที่กรุงเทพ พระเจ้าช่างเป็นสวรรค์อย่างแท้จริงสำหรับคนรักอาหาร ที่นั่นเพิ่มความอยากอาหารมากๆ และพะแนงทำให้ฉันคิดถึงที่นั่น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันเตรียมอาหารกลางวันห้าครั้งต่อสัปดาห์ แกงไทยเป็นอาหารที่ยอดเยี่ยม ห้องอาหารของฉันจะหอมอร่อยเสมอในตอนเที่ยง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พวกคุณไม่รู้หรอกว่าฉันรักพะแนงมากแค่ไหน มันเป็นอาหารจานโปรดห้าอันดับแรกของฉันอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า พะแนงเป็นแกงที่ฉันชอบที่สุดในโลก เพิ่งมีตลาดสินค้าเอเชียใกล้ๆบ้านฉัน ฉันหวังว่าพวกเขาจะมีวัตถุดิบที่สามารถทำให้ฉันทำพะแนงได้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันเรียนทำอาหารจานนี้ร่วมกับคนอื่นที่โรงเรียนสอนทำอาหารที่พัทยา และจานนี้เป็นอาหารโปรดที่สุดของฉัน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันทำสิ่งนี้ตอนมื้อค่ำสำหรับญาติที่จู้จี้จุกจิกของฉัน ซึ่งเขายกนิ้วให้ และรีวิวว่านี่คือแกงที่มีคุณภาพระดับภัตตาคาร ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า พะแนงได้รับรางวัลที่หนึ่งในการจัดอันดับอาหารประเภทแกงทั่วโลก อินเดียของเราได้ที่สี่กับจานอาหารชาฮีพาเนีย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันให้คะแนนแปดเต็มสิบ พะแนงอร่อย แต่ออกจากเค็มและหวานไปหน่อย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เป็นอาหารที่ดูดีมาก และฉันมั่นใจว่ารสชาติก็ยอดเยี่ยม ฉันจะลองทำเองที่บ้าน มันน่าจะราคาถูกกว่าออกไปกินข้างนอกแน่นอน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า นี่เป็นอาหารจานโปรดของฉันในบรรดาอาหารประเภทแกงทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพะแนงไก่หรือพะแนงเนื้อ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ในวันนี้พะแนงคือเมนูโปรดของฉัน ฉันหลงรักในแกงชนิดนี้ มันหอมและอร่อย ไม่เคยรู้สึกเบื่อ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันเรียนทำอาหารไทยเมื่อหลายปีก่อน และยังมีสูตรสำหรับพะแนงไก่ ซึ่งฉันชอบและทำมาหลายครั้งแล้ว มันไม่เคยมีความผิดพลาดเมื่อมีพะแนงบนโต๊ะอาหาร ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันเพิ่งทำพะแนงในวันนี้ และลูกชายของฉันก็บอกว่าอร่อยมาก ฉันจะทำมันอีกแน่นอน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันชอบพะแนง มันเป็นอันดับหนึ่งในแกงไทยที่ฉันได้กิน ฉันหลงรักเมนูนี้ในครั้งแรกที่ฉันได้ลิ้มรส ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พะแนงไทยเป็นแกงที่ฉันโปรดปรานมาก ชอบในรสชาติที่เข้มข้น ไม่มีความจืดชืด ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า พะแนงและมัสมั่นเป็นอาหารไทยที่ฉันชอบ ฉันอยากไปประเทศไทยเพื่อลองอาหารอีกหลายๆเมนู ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เมนูนี้ทำให้ฉันคิดถึงร้านอาหารไทยที่ฉันชอบทันที ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันได้ลองชิมอาหารมามากมาย เมื่อได้กินอาหารนี้ครั้งแรก มันเหมือนมีความอร่อยระเบิดออกมา หลังจากนี้ฉันจะฝึกทำอาหารชนิดนี้ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันหิวมาก ฉันต้องการพะแนงที่บ้านตอนนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เป็นอาหารที่เรียบง่าย ทำไม่ยาก และอร่อยอย่างแน่นอน แต่คุณอาจจะหาวัตถุดิบยากสักหน่อย ถ้าคุณอาศัยอยู่ในยุโรป ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พะแนงเป็นแกงที่อร่อยมาก ฉันรักอาหารเอเชียของฉัน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันกินสิ่งนี้ที่โรงเรียน มันอร่อยมาก ฉันอยากจะทำมันจริงๆ แต่ดูเหมือนว่าวัตถุดิบจะหายากนะ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เพื่อนคนไทยของฉันแนะนำให้ฉันรู้จักพะแนงในช่วงมัธยมปลาย และฉันก็ประทับใจมาก จนถึงตอนนี้ฉันยังรักพะแนงอยู่ และฉันก็อายุ สามสิบ แล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พะแนงเป็นของโปรดของฉัน แต่บางทีฉันอาจจะชอบมัสมั่นมากกว่านิดหน่อย มัสมั่นก็ไม่ธรรมดานะครับ อยู่ในอันดับ แปด ของหมวดแกง ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เมนูนี้แค่ดูก็รู้สึกว่าหอมมาก มันน่าอร่อย และสัมผัสได้ถึงความหอมจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันใช้เวลาหลายเดือนในประเทศไทยทุกๆปี พะแนงเป็นเมนูที่ฉันชอบกินเสมอ แต่สิ่งที่ทำให้ฉันหลงใหลก็คือมะขาม มันไม่ใช่อาหารแต่มันเป็นส่วนผสม สงสัยว่าจะชอบมะขามเปียกแน่ๆ แค่คิดก็น้ำลายไหลแล้วครับ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เพื่อนคนไทยของฉันมักจะกินเมนูแกง เช่นแกงเขียวหวาน แกงมัสมั่น แกงพะแนง โดยกินกับข้าวหอมมะลิ เพื่อยกระดับรสชาติ และฉันคิดว่าการกินข้าวกับแกงเป็นสิ่งที่วิเศษมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พะแนงเป็นอาหารที่ฉันชอบที่สุดในโลก ฉันสามารถกินได้ทุกวันตลอดชีวิต ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พะแนงกับหมี่เหลืองกำลังฮิตในบ้านของฉันตอนนี้ที่ออสเตรเลีย ลูกสาวของฉันชอบมันมากๆ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า รักอาหารเอเชีย ขอบคุณสวรรค์ที่มีคนสร้างสิ่งนี้ขึ้นมา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พะแนงเป็นอาหารจานโปรดของฉัน เป็นอาหารที่กินง่าย มีเครื่องเทศและรสชาติที่เข้มข้น เมื่อสิบปีก่อนมีร้านอาหารสองสามร้านที่ทำพะแนงได้รสชาติเข้มข้น แต่ทุกวันนี้พะแนงจืดกว่าเดิมมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สามีของฉันคลั่งไคล้อาหารนี้มาก แต่เป็นแบบเนื้อวัว เวลาเราไปร้านอาหารไทยในเมืองของเรา เขามักจะสั่งอาหารนี้เสมอ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า พะแนงคืออาหารที่ยอดเยี่ยม เพื่อนของฉันชอบมันมาก และเมื่อเขาได้แบ่งปันให้ฉันได้กิน ฉันจึงเข้าใจว่าทำไมเขาถึงชอบมัน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันได้ลองแล้ว มันวิเศษมาก พะแนงเป็นเมนูที่ฉันสั่งที่ร้านอาหารไทยเสมอ โดยฉันมักจะเริ่มต้นที่ต้มข่าไก่ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า พะแนงเป็นอาหารไทยที่ฉันชอบเช่นกัน แต่ตอนนี้ฉันหาร้านอาหารไทยในเม็กซิโกไม่ได้เลย และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ กล่าวว่า สามีของฉันซื้ออาหารจากรถขายอาหาร เขาซื้อผัดไทยและพะแนง เรากินผัดไทยไม่ได้สนใจพะแนง จนเช้าวันรุ่งขึ้น ฉันได้ลองพะแนงเล็กน้อย โลกของฉันเปลี่ยนไปตลอดกาล ฉันมองไปในชามของฉันและไม่อยากเชื่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับต่อมรับรสของฉัน ในปากของฉันมีรสชาติหลายระดับ มันทำให้ฉันหลงไหล นับตั้งแต่นั้นมา ฉันกินพะแนงไก่เกือบทุกวัน ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับความรู้สึกต่อพะแนงในมุมมองของชาวต่างชาติ ปัจจุบันชาวต่างชาติในหลายประเทศได้ฝึกทำกินเองแล้ว โดยเปลี่ยนสูตรกันไปตามความเหมาะสมกับวัตถุดิบที่มี เป็นความภูมิใจของคนไทยที่อาหารอย่างพะแนงกลายเป็นอาหารที่ชาวโลกชื่นชอบ และยกย่องว่าเป็นแกงที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งนอกจากพะแนงแล้ว ข้าวซอย มัสมั่น แกงเขียวหวาน และแกงส้ม ก็ติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกเช่นกัน สุดท้ายนี้ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ โดยการแปลได้ใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติ แล้วนำมาเรียบเรียง หากผิดพลาดประการใด แอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ